สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้คลิปของเรานะครับ จะพาไปดูสวนเกษตรนะครับ ซึ่งรุ่นพี่เนี่ยพาไปแล้วยังครับ พาไปดูแล้วเนาะ
ครับ
แต่แล้วเขาทำอะไรกับข้าวอ่ะที่ทำจากสวนเกษตรมีไหม
พาไปดูแล้ว ม
แกงอะไรครับ
ี
แกงผักกาดขิวใช่ป่ะ แต่วันนี้เราจะไปดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับผักของโรงเรียนเรานะครับ
ใช่
ที่ปลูกไว้ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยว เด็กชาย
สุทธิพงศ์
ศิริธงดวงในและ
กฤษดาแก้วมูล
กฤษดาแก้วมูลนะครับ จะพาไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ที่เกี่ยวกับผักที่เราปลูกกันไว้นะครับ พร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปเลยครับวับอันดับแรกเจออะไรครับ
Sweet potato.
Sweet potato.
ไปเรียนไปแนะนำใกล้ๆนะครับ อะไรครับ
Sweet potato.
Sweet potato.
sweet potato คืออะไรครับ
มันหวานญี่ปุ่น
มันหวาน
มันหวานใช่ไหมครับ มีไหมน่ะ โอ้ยังไม่ขึ้นเลย <laughs> ไปไปดูอย่างอื่นบ้าง ผักผักผัก อันนี้ sunflower ไม่ใช่ผัก
เด็กหญิงสุธีธิดาสมพันธ์วงศ์ป ห้า
โน่นโน่นพาไปกัน
สุธีธิดาสมพันธ์วงศ์ป ห้าทับห้านะคะ
นี่เป็นกระเทียมนะครับ หรือเราเรียกว่าอะไรครับ
Garlic.
garlic ต่อไปเลยครับ ด้านนู้นอะไรเอ่ยเนี่ย
Zucchini.
คืออะไรอ่ะ
มันคือ
แตงกวา
เป็นแตงชนิดหนึ่งเนาะ
Zucchini.
ซุกินี่ อันนี้ครับ
Shallot.
Shallot.
ชาลอตอยู่ไหนครับ ชี้หน่อย อ๋อ ด้านนู้นครับ ด้านนู้นครับ ไหนครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะ เรียกว่า
Pea.
พี่
Pea.
ต่อไปครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย นี่กำลังออกยอดสวยงามเลย ใช่ครับ คือ
Pumpkin.
Pumpkin.
อีกรอบสิครับ
Pumpkin.
โอเค ต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรอ่ะ มันคืออะไร
ตำลึง
มันคือ
ตำลึง
บวบ
บวบ
บวบเหรอ
อ่า คืออะไรครับ
Gourd.
Gourd.
Gold
Gourd.
Gourd.
โอเค next นี่เลยครับ นี่เลย
เด็กหญิงปุญญพรเหลาดา เด็กหญิงปุญญพรเหลาดา
ตอนนี้เรากำลังทำตอนที่เรากำลังมีงานนะ
Cucumber.
Cucumber
Cucumber
Cucumber.
Cucumber
สเตรทตัวแรกใช่ไหมครับโน่นนะครับอะไรเอ่ยเห็น radish radish ไปทางข้างๆแปลงดีไหมแน่ลำบากหน่อยนะเนี่ยโอ้โหกว่าจะเรียนภาษาอังกฤษได้อ่ะต้นอะไรต้นอะไร
ผักชี
ผักขี้หูด
อ๋อ
ต้นผักขี้หูดนี่คือ
Rattle radish.
Rattle radish
radish ผักชีตรงนี้ต่างหากนะครับผักชีแต่ป้ายมันอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นไหมอ่าไปอ่านดูครูฟังสิ
เด็กชายพานุพงษ์เรียนมั่นป สามทับหนึ่งเด็กชายพานุพงษ์เรียนมั่นป สามทับหนึ่ง
นี่คือ
Coriander.
Coriander
coriander
Coriander.
ปุ่นปุ่นปุ่นผักสีเขียวเขียวไปนู่นแล้วครับวันนั้นเราทำคลิปแกงผักกาดขิวใช่ไหมครับน่าผักกาดขิวกลิ่นมันเหมือนมัสตาร์ดเขาเลยเรียกว่าเรียกว่า
Mustard green
Mustard green.
mustard greens มีไหนอีกไหมครับผักด้านนู้นด้านนู้นด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ฮึบฮึบนี่คือ
Chili
Chili.
คืออะไรครับ
พริก
ตอนนี้ยังไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออก
อ๋อ
เห็นนิดนิดนึง
มีไหนมีไหนอีกและอีกอันนี้ก็คือ
Cabbage.
cabbage นะครับ cabbage คือ
กะหล่ำ
กะหล่ำ
กะหล่ำปลีเอ๊หายไปอีกอันหนึ่งนู่นป่ะหมดแล้วทางนู้นหมดแล้วมาทางนี้มาทางนี้นู่นอีกอันมันมากเลยเรียนภาษาอังกฤษกับแปลงเนี่ยปึ๊บนั่นเลยครับครูกระโดดได้ไหมเนี่ยข้ามได้ไหมเนี่ยหนึ่งสองสามปึ๊บอ่าพร้อมแล้วคือ
Broccoli.
บรอกโคลีนะครับบรอกโคลีก็คือบรอกโคลีนั่นเองนะครับเป็นไงครับภาษาอังกฤษนี่อยู่ใกล้ตัวเราไหมครับ
ใกล้มาก
เราต้องเปลี่ยนความคิดนะครับเปลี่ยนให้ความคิดเป็นยังไงครับคือคิดอะไรก็ตามให้เป็นภาษาอังกฤษเราก็จะรู้ว่าภาษาอังกฤษไม่ได้ไกลตัวเราไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปทบทวนคำศัพท์ตามครูใหม่อีกรอบนะครับ
โอเคครับ
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปทบทวนกันครับ
Vegetables in our garden. Cabbage, cabbage. Broccoli, broccoli. Chili, chili. Cucumber, cucumber. Garlic, garlic. Pumpkin, pumpkin. Shallot, shallot. Pea, pea. Zucchini, zucchini. Coriander, coriander. Mustard greens, mustard greens. Red-tailed radish, red-tailed radish.
นะครับครั้งหน้านะครับเราก็จะมาเรียนภาษาอังกฤษกันใหม่นะครับ จะมาดูว่าคำกริยาที่อยู่ในสวนเกษตรเนี่ยที่เกี่ยวกับการเกษตรมีอะไรบ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ